สวัสดีค่ะ เจเจมาแล้วค่ะ ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กับเจเจค่ะ ถ้ายังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจมาแล้ว พร้อมกับทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ไปติดตามเรื่องราวของบ้านกกอกกันต่อเลยนะคะสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้นะคะ ถ้ารู้ไม่จริงเห็นไม่ชัดอย่าไปเป็นพยาน ขอเชิญทุกท่านไปรับฟังรายละเอียดของข่าวกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมฟังเสียงพ่อแบมนะครับจากยูทูบเบอร์หลายช่องนะครับเข้ามาลงกันนะครับ รู้สึกสงสารนะครับ เห็นบ่นน้อยอกน้อยใจนะครับกับตำแหน่งที่ตัวเองได้รับพะนะว่ามันทรมานทรมานนะครับ จะพูดจะคุยก็ลำบากไปหมดนะครับ ระวังเด้อพ่อแบมเอ้ยจับหัวเสือตัวนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ เสือตัวนี้นะครับ หัวมันไม่มีขนนะครับ <laughs> ถ้ามันใส่น้ำมันมะกอกลงไปบนหัวมันนะครับ จะลื่นมากๆเลยนะครับ การที่พ่อแบมนะครับ จะจับหรือว่าจะเกาะเนี่ยมันอาจจะพลาดตกลงมานะครับ โดนมันจับไปต้มยำทำกินก็ได้นะครับ คดีกกอกนะครับคดีน้องชมพู่เนี่ยสอนชาวเน็ตนะครับ ให้คิดวิเคราะห์แยกแยะได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากท่านใดนะครับ คิดจะไปเป็นพยานให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเรารู้ไม่จริงเห็นไม่ชัดนะครับ อย่าได้ไปเป็นพยานเด็ดขาดนะครับเด้อมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับ อย่าเห็นแค่ว่า เอ้ย ตัวเองเนี่ยจะได้ออกทีวงทีวี หรือว่าตกเป็นข่าวเป็นตัวละครในคดีดัง ไม่ใช่นะครับ อันนั้นไม่สนุกแน่นอนนะครับ ถ้าศาลท่านสอบสวนไปสอบสวนมาเนี่ย ท่านตอบไม่ตรงประเด็นนะครับ ท่านอาจจะติดคุกก็ได้นะครับ แล้วก็ที่หนักไปกว่านั้นนะครับ ท่านอาจจะโดนอุ้มไปนั่งยาง ใครก็จะไปรู้แม่นบ่ครับ อันนี้รักกันเตือนกันนะครับ เด้อ พยานทุกปากนะครับ คดีน้องชมพู่นะครับ ปากเอกปากโทปากจัตวาก็ตามแต่นะครับ อย่าได้ไปกลัวลุงพลนะครับ ลุงพลเขาไม่ทำอะไรหรอกครับ คุณน่ะควรระวังมือที่สามโน่นจะมาป่วนคุณนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับสองคนทะเลาะกันปุ้งปังปุ้งปังนะครับ มือที่สามมาเลยครับ โยนระเบิดใส่เลยตูมอ้าวไอ้หมอนั่นเสียชีวิตไปแล้ว ใครทำล่ะ ก็มึงทะเลาะกันสองคนมึงนั่นแหละ เห็นไหมครับ เราไม่ได้ทำหรอกครับ แต่ว่ามือที่สามน่ะเป็นคนทำนะครับเนาะ แล้วที่สำคัญนะครับ ใครก็ตามแต่นะครับ อย่าไปรู้ดีกว่าศาลเด็ดขาดนะครับเด้อ ถ้าประชาชนนะครับตัดสินกันเองได้นะครับ เขาคงไม่ไปร่ำไปเรียนให้เสียเวลากันหรอกท่านผู้ชมมันจริงไหมครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอร้องแล้วก็ร้องขอยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับที่เอาคลิปช่องเชฟยันไปแล้วนะครับ ไปลงช่องตัวเองนะครับ ผมขอร้องครั้งสุดท้ายนะครับเด้อ หากผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครแล้วก็อย่าไปเอารูปของบุคคลนั้นๆนะครับขึ้นปกเด็ดขาดนะครับ มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิด อาจจะทำให้พวกเราเนี่ยเสียเงินเสียทองก็ได้นะครับ รักกันเตือนกันนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆ แล้วก็เห็นบ่อยมากๆนะครับ การที่หลาย ๆ ช่องนะครับ เอารูปตัวละครดังๆ ในหมู่บ้านกกอกนะครับมาขึ้นปกแล้วก็เอาอะไรนะไปขีดตาสีแดงสีเขียวสีเหล่สีอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็พาดหัวข่าวซะเวอร์เลยนะครับ บางช่องนะครับพาดหัวข่าวแรง มากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ใช่ทนายนะครับเนาะถึงแม้คุณจะเอาอะไรไปคาดหูคาดตาเขานะครับ ส่วนอื่นๆ ใครเขาก็จำตัวเองได้นะครับ ขนาดชาวเน็ตก็ยังรู้เลยนะครับ ว่าเป็นใครท่านผู้ชมมันจริงไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะทำอะไรก็ปรึกษาทนายก่อนนะครับเด้อปรึกษาทนายก่อนก็ดีนะครับ บางทีมันอาจจะผิดกฎหมายก็ได้ ผู้ใดสิไปหู้นะครับเนาะสรุปข่าวดังบ้านกกอกนะครับ ตอนนี้นะครับเหตุการณ์โดยทั่วไปนะครับ เป็นปกตินะครับ มีเพียง2ฝ่ายนะครับสาดขี้ใส่กันเล่นๆเท่านั้นนะครับ ผู้เสียศูนย์นะครับ ก็ไม่ยอมเข้าศูนย์สักทีนะครับ เดี๋ยวเป็นเยอะเอาคืนไม่ได้หรอก <laughs> แค่นี้หมอก็ไม่รับแล้วนะครับ หลายคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเกินที่จะเยียวยาแล้วพะนะ
มาแล้ว ชาคุณหมอ ชาสมุนไพรบำรุงร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด บำรุงหัวใจ กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย ดื่มทุกวัน ดีต่อสุขภาพทุกวัน 1 แพ็ค250 บาท ถ้าซื้อ 3 แพ็คลดเหลือแพ็คละ 200 บาท สนใจสั่งได้กับเครือข่ายมาแล้วทุกช่อง โทรมาเลยส่งฟรีทั่วประเทศ
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับ ยังไงก็ตามแต่หากท่านใดนะครับ มาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอศรีเทพเนาะตำบลหนองยางทอย ถ้ามาไม่ถูกนะครับ พิมพ์ค้นหาตาม
อย่านั่งอย่างนี้
Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับ
มันเป็นคลิปมันเป็นคลิป
พิมพ์คำว่าเชฟยันมาแล้ว เจอแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่เจอโทรมานะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
08
1
ผิด เบอร์โทรศัพท์065นะครับ678
086
6238นะครับ
8
ฟังอีกครั้งนะครับ 065 678 6238 โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณจากใจสำหรับแฟนคลับเชฟยันแล้วก็ เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่สถานีต่อไปอย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับบ๊ายบ้
เย
าย
bye bye ปูนปูน